สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีสำหรับเช้าวันจันทร์วันนี้นะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะคะ และคลิปนี้ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาแบ่งปันกวักมรกตแคระค่ะ มีเพื่อนฝากถามนะคะว่ามีกวักมรกตแคระ อ่าเหลือกี่ต้นเหลือกี่กระถางตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ สามถึงสี่ กระถางนะคะ ก่อนที่จะไปเลือกกวักมรกตแคระมาดูกวักมรกต ด่างเหลือง กระถางนี้นะคะ เราแยกออกมาเพราะว่าเขามี ยี่สิบเอ็ด ใบค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นใหญ่เบ้อเร่อเทิ่มเลยค่ะ กวักมรกตของแท้เลยนะคะทุกคน เขียว มรกต สิบเก้า ใบค่ะ ช่วงนี้นะคะเราจะทำการแยกขยายกวักมรกต สิบเก้า ใบกับ ยี่สิบเอ็ด ใบนะคะ ขยายพันธุ์ สิบเก้า ใบกับ ยี่สิบเอ็ด ใบแยกเป็นกระถาง เผื่อมีเพื่อนๆของเราสนใจอยากจะเอาไปปลูกค่ะ ส่วนกวักมรกตแคระยังไม่เคยนับค่ะทุกคน ยังไม่ได้นับว่ามี สิบเก้า ใบหรือ ยี่สิบเอ็ด ใบ ก้านไหนบ้างนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันกวักมรกตแคระค่ะ ที่ทุกคนเห็นนะคะ ลักษณะของต้น อาจจะแตกต่างกันนะคะ ทุกคนดูนะ ใบเขาจะเรียว เรียงแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ คุณยายบอกเราว่าเป็นกวักมรกตแคระสายพันธุ์ไทยนะคะ ใบจะบาง ลักษณะใบเนี่ยเขาจะไม่ไม่หุบลงนะทุกคน มันจะชี้ขึ้นแบบนี้เห็นไหม แล้วก็ก้านเขาก็จะไม่ตรง ก้านเขาจะโค้งๆ ใบจะเล็กๆเรียวๆ แต่ถ้าเป็นกวักมรกตฮอลแลนด์ค่ะ ใบเขาจะหนา แล้วก็ใบเขาก็ตรงปลายใบเนี่ยจะคว่ำลงแบบนี้ อันนี้เป็นเทคนิคที่คุณยายบอกนะคะ ต้นก็จะตรง อันนี้สายพันธุ์ฮอลแลนด์ค่ะ สายพันธุ์ฮอลแลนด์เนี่ยจะโตเร็วกว่า ต้นจะใหญ่กว่านะคะ ดูก้านเขาจะตรงนะ อันนี้ก้านเขาจะ ไม่ตรง ลักษณะใบก็จะบางกว่า เรียวกว่า อันนี้เป็นหลักสังเกตที่คุณยาย บอกเรานะคะ เราก็มา สังเกตแล้วก็มา แบ่งปันค่ะ มาดูกันนะคะว่ากระถางที่เราจะขายมีกระถางไหนบ้างวันนี้ วันนี้ขายแค่สี่กระถางนะคะ เพราะว่าอีกสองกระถางเพื่อนจองแล้ว มีกระถางนี้ค่ะ กระถางที่หนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทรวมส่ง กระถางที่สอง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทรวมส่ง กระถางที่สาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เหลืออยู่แค่สี่กระถางค่ะ นี่กระถางที่สี่นะคะ ใครสนใจก็ทักมานะคะ เหลือแค่นี้จริงๆค่ะ กวักมรกตแคะนะคะ สวยนะคะทุกคน น่ารักมากเลย กิกกี้เป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบกวักมรกตแคะค่ะ สนใจก็ค่อยทักมานะคะ สวัสดีค่ะ